สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ นี่ตอนนี้สายมาแล้ว โอ้
ไปไง
อัดมาเรียบร้อย
เจอเจอกินน็อต
เพิ่งไปเพิ่งไปซื้อมา
ฮะ
เพิ่งไปซื้อมานะ
ที่ไหนเจเลื่อนอยู่รถไหนอะ
ที่ไทยนะมั้ง
หนู
เออ
ตามไปเอากุญแจเลื่อนกับรถไถไปมึงดิ
ในรถไถนี่ก็มีมั้ง
มีบ่
มันไปตัดต้นไหนวะ
ไม่รู้อ่ะมันไปขอซื้อต้นใครได้ไม่รู้หรอกมันไปซื้อกับข้าวเมื่อเช้าไง
เขาไปอัดอยู่ไหนพี่
อันนี้ไม่รู้เขาไปซื้อที่ไหนหรอกไม่รู้ว่าซื้อไปที่ไหน ใครซื้อน็อตมาด้วยน็อตมันชน บูมมันมัน ชนกัน
ยับรถไถ
เจเลื่อนเลยวะ รถไถเอาอยู่แคบซาเต้า ช่วยมาแคบซาลิกไอ เอาเจเลื่อนไม่เห็นที่ไหนเจเลื่อนไม่เห็นเลย ไม่เห็นกูเจเลื่อนหรอก ไม่เห็น
เดี๋ยวพี่
เห็นไหม
เดี๋ยว ดูกระสอบก่อน
มาหาหน่อย
นี่เด้เจเลื่อน โอ้ยับยับทางยับ จะเลื่อนมาแล้ว งั้น
มันเป็นน็อตจับประกับเนี่ยเบอร์ เบอร์สิบสี่หรือเปล่า เขาเรียกว่ากี่หุ่นนี่รู้จักไหมกี่หุ่น
ไม่รู้เลยพี่
อุมานหุ่นเจนี้ บานรีนกี่ ทีนิ่มอันนี้เขาเรียกว่า กี่หุ่นนะ หกเกลียวกี่หุ่น ถ้าว่าเป็นเกลียวเหมือนพวกเราทั่วไปเราเป็นเบอร์สิบสี่
อืม ไม่รู้เขาเรียกกี่หุ่นหรอก เอามาชุดหนึ่งเลย
โอ้กัน
ฮะ อุ้ย
โอ้จะรู้
โอ้ ลวดน้ำ
พี่เต้ยังไม่มาบอก
สเต็กกำลังมาครับ มากับสายร้อนสายร้อนบ่มาซื้อกับข้าวหรือเปล่า
<laughs> ใจร้อน
<laughs> สายร้อนมันล้มนี่กับต้นไม้ตรงนี้นี่สายร้อนมันน่าจะล้มโดนลวดนี่แหละมั้งเมื่อคืน
เอ้ย
สเต็กเอื้อ
เออนั่นมีเลยไม่ใช่บอก เออไม่ใช่
ครับ
เอ้ย
นี่มันต้องการหกกุญแจเลื่อนด้านบนครับ
เรือ อ๋อ เนี่ยสตาร์ทไอ้ตัวนี้ก็หันมาแล้วก็ขึ้นได้เลย
อือหือกินแม่ตุ๊กเอาเอาตัว เอายืนซะ ไอ้ใช่ว่าครู เอ็มยูรีดำดงเลย ดำดงดอบได้เอง
นะ
นี่นะ
นี่มันต้นมะพร้าวมันหมดแล้วใช่ไหม
ไหน
อ๋อ
มันหาทางเดินกลับไปคืนไม่ได้
แม่ก้งจ้ะ
กงไรมงนุ่งคืนรถกีเบะยางดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ
อ้าวอาจารย์สวัสดีครับ
นุ้ยบุรีรัมย์
นาบูดนาบูด
ผมยกบูดโมแบบ
ฮะ
นาบูดเหรอ
เดี๋ยวผมติงโม
ยังกุญแจเลื่อนไม่มีเลยอ๋อได้แล้วบ่
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ได้เร็ว
ได้แล้ว
มา
ครับผม
แล้วสตินไม่มาเหรอ
เสียตินติดภารกิจ
ตุ้งครับตุ้งตุ้งปลาตุ้ง
ครับ
ปลาตุ้งเกี่ยวข้าวยังครับผม
ผมไม่ได้ทำนาครับ
เนี่ย
<laughs> เลยยังไม่ได้เกี่ยว
โอ้เดี๋ยวสายมาแล้วเมื่อคืนนี่ก็
ได้ข่าวว่าอยู่ที่สามเลยป่ะ
เกาะติดเลยอ่ะ
คืนนี้สู้เถอะ
อยู่กับพี่ตีเล็ก
ให้กำลังใจเสี่ยอันเนาะ
นิดเดียวจะขึ้นเลยเมื่อเมื่อคืนเนี่ย ตอนนี้อัดมาใหม่แล้ว พี่อันอัดใหม่ก็สายใหม่นี่
อีกชูเลย
สายใหม่ครับ
สายใหม่ทั้งหมดเลยบอก หมดไปกี่พันพี่
อันนี้ประมาณ
เจ้าของสองร้อยซื้อให้ครับ
อ๋อ
เนี่ยประมาณ ประมาณพันห้า
พันห้า
ประมาณนะ
เด็กๆมั้งพันห้านะ
ใส่ใส่ซูนคือพันห้า
คุณใช้เลย
เอาสองพันห้าไปแอน ขึ้นอีกแล้ว
เริ่มขึ้นเรื่อยๆป่ะ
เอาไม่ใช่พันห้ากับสองพันห้าเนาะขึ้นขึ้นอีกพันหนึ่ง
ซื้อใหม่เลยซื้อใหม่เลยครับไม่ได้ไป
ปลาปลาตูถนัดจ่ายจะพันห้าเนาะ
ซื้อใหม่เลย
<laughs> ขนาดจานจะพันห้า
อะไรนะ
พันห้านี่แบบราคานี่คุ้นๆใช่ไหม
โอ้ยราคานี่คุ้นๆ
อี
เดี๋ยวน้ำท่อมซิตี้เอามาให้
โอ้ยไม่กิน น้ำท่อมไปด้วย ซิตี้อยู่ไหนวะ
กำลังมา
ดีแฟนเพจมิมล้อเหล็กครับ สายมาแล้วครับ มาพร้อมกับนี่ครับแบงค์ดำ
เท่าแกนี่ไม่ใช้ลูกน้องเลยทำเอง
เมื่อคืนก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
เขียนมือวีดำ
ไอไอตัวไหนมาถูกมันไหนไอ
ไปรุ่นสร้างตัวป่ะ ไปรุ่นไปรุ่น
ทางฝัน
แขนมันตัวนั้นบอก
สร้างฝัน
อืม
ปุ้งกี้บอก
หนูอามบุแอน
อาร์ม เอาบูมบูม
นะ เลยดิจบ
นี่ใส่สายใหม่เมื่อคืนสายมันแตก
นิดเดียวจะขึ้นแล้วนะเมื่อคืน โอ้
แตกตีสาม
จะขึ้นแล้วเนาะ
ย่างไก่รอแล้วอ่ะ
ถ้าได้ถ้าได้ขึ้นมาบนไม้ก็เรียบร้อยแล้วนี่
ไงได้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็นู่นแหละ อันนี้กะว่าขึ้นเสร็จก็กลับบ้านเลยบอก หรือว่าช่วยเจ้าสองร้อยต่อ
เราดูซิตี้ก่อน
อืม
ค่อยหาวิธี
เอาให้ขึ้นก่อน
ดูหาที่ยืนไม่ได้แล้วนะ
มันเละหมดแล้วเนี่ย
เอาให้
มันต้องเอาไม้ไปค้ำไว้เนาะเอามีแต่เอา
เอาให้ตั้งลำได้ก่อนว่าจะทำ
ไม่ถ้า
ไม้พวกนี้เลยนี่
เพราะว่าดูสภาพดินนั่นเนี่ย
ถ้าเขาจ้างหาต้นไม้ไอ้จ้างคนมาช่วยยก ต้นมะพร้าวใส่ได้เยอะมันมีสิทธิ์อยู่
เออ
อันนี้ให้เจแมคโครเดินเอาเดินเอาทำไงได้อะ
เออ
อ๋อ
เนี่ยเสียอันเนี่ยจะเป็นคนแบบจริงจังจริงใจ
โอเคนี่ใช้ ใช้เองซ่อมเอง
ครับ
ลูกน้องยืนดู
ซ่อมไม่ถูกใจลูกพี่ไง
อืม
นี่ลูกน้องกำลังทำการเลื่อยต้นอยู่งอนงอน
อ๋อเรื่อย
อ๋องัดงัดวะ
โอ้ ลูกน้องก็ไปเอาต้นมะพร้าวแล้ว
ไอ้ไอ้นี่มันยังไม่ถึงเครื่องนะอ่านเนาะเมื่อวานเนาะ
ไม่ถึงครับถอดท่อถอดท่อหายใจ
อืม
ถอดท่อหายใจใช่ไหม
ครับถ้าไม่ถอดน้ำมันตีเข้าเครื่อง
อันมันอัน
เหมือนไอ้ไอ้ซูมิโตโม่
เหมือนซูโม่
พังเลยเครื่องอะ
นี่ดับเครื่องเหรอ
มัน
ไม่ไม่ไม่ได้ถอดท่อหายใจไง
ไม่ได้ถอดแต่แรกปุ๊บ
เออมันอั้น
มันอั้น
ลูกสูบไหม ไอ้ทะลุ <laughs> ทะลุ
ไอ้นั่นทะลุ ก้านตีเสื้อทะลุเลย
อืม อืม
อันนี้เขามีประสบการณ์นี่ค่อนข้างจะ โอเคเอา ขึ้นมาแล้ว
ถ้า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 น้ำเข้านี่ก็ไปเนาะ
โอ้เรียบร้อยเลย เรียบร้อยโรงเรียนเต็ม
เนี่ยต้องเอาแบบอย่างของเท่าแก่คนนี้ด้วย ใครที่เป็นเท่าแก่ครับต้องสละชีพแบบนี้แหละ
สละชีพ
สละชีพเลยวะ
อืมใช่
สละชีพเพื่อชาติ
เพื่อชาติ อุ้ยไหลแล้วเอาใครจะส่ง
ใจเลื่อนไหมพี่
แซมแซมตรงนั้นนะแซม
สายให้อ่ะ นะไป
โอเคไปนะ
นี่ผู้เสียสละ
จม
เอ้ยเบาๆแซม
ขึ้นเองครับขึ้นเอง
อ่ะอ่ะ
อ่ะแซมเอ้ยนี่
โอ้กำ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 
ครับครับ
นี่กันนี่กัน
เออนั่นแหละ
ลอง
ระวังลื่นด้วยลูกพี่
จับของใหม่เลยของเก่าไม่ทันเวลา
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ซื้อจากศูนย์ไม่ได้อัดใช่ไหม
ซื้อ
ก็
โอ้ย
มาสำเร็จเลย
ทำไมเขาให้เขาเอาที่ศูนย์ไม่รู้เขาจะเอาที่ศูนย์หรือเปล่า
โอ้
สำเร็จเลยเลยครับนี่
น่าจะสำเร็จเด้มี
ทำศูนย์
โอ้ยจมอ่ะไปแท็กเล็กเกิน
เนี่ยขึ้นเดือนนี้แหละเดี๋ยวจะวางแผนอ่าเอาเจ้าสองร้อย รถไถไปเติมฝั่งนู้น
อ่ะเดี๋ยวใส่สายกันนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ